ระบบ
รถไม่แดงกินข้าวไม่แซ่บ
เออ ก็เหมือนคนนั่นแหละ
เออ เหมือนคนนะพี่น้องมันต้องแซ่บๆนะคะ คนนี่มันต้องแอบแซ่บนะมาถึงจะตื่นเต้น
ครับผม เออ
บ่เกี่ยว
<laughs> นอกเรื่องตลอด
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับบัวระบายบัวบัวสามสิบแปดจ้า
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับน้องเอิญอีกแล้วจ้า
มาใครที่หาสีรถแจ่มๆนะคะต้อนรับสงกรานต์ให้เหมาะกับสีผมตัวเองจัดเลยน้องเอิญคันนี้
ครับผม คันนี้นะคะเชฟโรเล็ตโคโลโด สองจุดห้า แอล ที ปี สองพันสิบหก ครับผม
เปิดราคาขายที่
สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
ออกรถกี่บาท
ออกรถศูนย์บาทจ้า
ให้โปรอะไรจ๊ะ
คันนี้นะคะไปเลยขับฟรี ห้า เดือน
เออผ่อนตลอดสัญญาที่
เจ็ดพันสองร้อย นะคะ เพราะว่าคันนี้ปี สิบหก นะ ผ่อนถูก
เออหรือว่าใครมีความคิดว่าออกรถไปขับฟรีก็น่าครับเหลือจังปล่อยกันแล้วแต่เจ้านะเครดิตเจ้าเด้อ
มากๆ เออ ริ้วรอยรถเข้าใหม่นะคะ เดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ คันนี้เลขใหม่ หนึ่งแสนนะ หน้าจอ เจ็ด นิ้วเชื่อมสัมผัสบลูทูธได้เกียร์ดูแลแม็ก หก สปีด เบาะผ้ากระจกไฟฟ้ารอบคันน็อตเดิมๆแบบนี้เลย กุญแจเป็นรีโมทครับผม
เอ
เดิมๆมาจัดจัดทรงยังใหญ่แบบนี้
อ
เออ
แดงๆแบบนี้โอ้โอ้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆพี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้นะคะได้ให้น้องเอิญฝากช่องทางการติดต่อนะจ้า
ลิงก์ไลน์เบอร์โทรนะคะปักหมุดให้ด้านบนด้านล่างกดแสดงเพิ่มเติมเลือกทักเลือกโทรมาได้เลย
ต่างจังหวัดต้องมาไหม
ไม่ต้องมา
ทำไมอ่ะ
ทำสัญญาให้ถึงที่
ส่งด้วยฟรีถึงหน้าบ้าน
รับรถแน่นอน
เจ้า
จวด